อะไรหน้าเนียนก็ไม่ได้เลยเหรอ
สำบายดีพี่น้อง
พันว่านาแลพันว่านาแล
เพิ่นไล่ TikTok หรือไล่เฟซนั่น
ไล่เฟซ
เสียเกิน
TikTok ไลฟ์อย่างนี้ไม่ได้หรอกแดน
เกิดมาไม่เคยได้
มันหลายแม่นบ่มันกดหลายแม่นบ่ลูก
แม่น
TikTok กดเยอะ
ชีวิตสมสาร ต่างบ้านต่างเมืองเลย แต่ที่เอิ้นสาวเสียงพิณแต่เนาะเสียง ไว้ขึ้นมาสูงต่ำ
โอ้ ย
สาวเสียง
หมดเลย
สุดยอด
พิณจินตลาพูนลาภว่ะ
เอาที่แรกๆนอนนอนนอนเป็นหนุ่มโรงงานนอนนอนเอาขาเจอกันในห้องใหญ่ห้องเดียวไหมพ่อหลอด คนประมาณ40-50นอนเอาขาเจอกัน เพลงนี้แหละขึ้นมา
อืม
เพลงอันถูกหลอกออกโรงเรียน
โซเฟีย อ่าน
ไอ้ว่าคนหาจะคนลุกขึ้นมานั่งฟังรายการของอันสทร2บางนาจะถอนมาตะกี้รายการดังเนาะ
คอมเมนต์
ถูกหลอกออกโรงเรียนเนาะสมัยตะกี้เนาะมวนครับ
อะไรเห็นงานโรงงาน แมนสทร2บางนา
สตร2 บางนา
ดังกลางคืน ถูกหลอกออกโรงเรียนนี่แหละ
ดังครับ
ต้องไปเป็นสส เอาขนมมาแจก
เอาขนมมาแจก
อยากเช็คเช้าไหม
อยากเช็คเศร้าโอ้
ป้า
ไปแล้วมั้งเฮาเนี่ย
เขาเจ้ารูปอีกแน่
แม่นบอก
หน้าเจ้าขึ้นนวลดีแท้
ฮะ
เอามันดีได้หรอ
ลวดรูปลงมาครอบ
แม่ แต่แม่ติ้งก็ยังย่องมันเนี่ย
กำลังดีบ่อย่าลูกมันสิเบิด
เนาะ
อัน เขามีแมวลายอยู่นี่
เออไม่เกิดเป็นดึงคนธรรมดานี่แหละ หนังสือ
แล้วมาโทรหาแม่หญิงกัน
พ่อขันตะกี้ขันพ่อเป็นแม่ยิ่งพ่อสิเรากินตลาดกับเดือนเพ็ญ
แม่นทำไมตะกี้ลูกร้องแล้วกินตลา
ใส่สายลัด
กับเดือนเพ็ญอีหลี
เดือนเพ็ญ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังยังคอย
ฟ้าใสบือ
ตะวันลอย ลาลาเผา
เอาพระสุเมน
พระสุเมรุ
ไปว่าอุ้งอิงที่เราก็แต่มวนแม่
นกน้อย
ฮะ
อันเพลงอันเดือนเพ็ญเพลงหนึ่งเขาเอาไปอุ้งอิงร้องสิมวนแม่
เพลงหยัง
ยังอัน เพียง แขนคอไม้ไผ่คนตกไงเต้นพางพางถ้าเป็นนั่นเดือนเพ็ญน่ะ
หน่อไม้กับยานาง
เออ
แม่นแม่นแม่นมวน
ถ้าเป็นนั่นอุ้งอิงร้องว่าเพลงนี้บ่ตายยังเด้
ไป ปืนเมืองอีสาน
เสียงหลายๆแม่
ปืนเมืองอีสาน
เออ
เออ
อีสาน ถ้าเป็นนั่นอุ้งอิงเอามาร้องนี่โว้ยเสียงหลายๆฝนตกไม่เต้นพางพางแม่
เลิศเลยเหรอ อ้าวมีบอดี้การ์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้
นักบ่ลูกนักบ่มาอีแม่มา
แอดมินน้ำหลังแม่ แอดมินคือพี่เล็กเนาะแอดมินนี่เนาะ
แม่คุยกับแม่หญิงแม่เลยแม่จะสั่งของมาอีกแล้ว
ฮะ สวัสดีแม่
แม่จะสั่งของมาอีกแล้วน่ะ
ไปฟังเราลำโอ้เพลงนี่เป็นแต่ผู้หญิงว่าดีแท้นี่แม่
สวัสดีค่ะ
เสียงแซกจะมาหนุ่ม
แม่จะเห็นอะไรแล้วเอฟทุกอย่างไม่ได้นะ
กลมๆมันเนาะ แต่ละละแต่
ทางพลัง
แม่จะเอฟทุกอย่างไม่ได้
หน่อไม้กับยานาง
แม่ดูปากลูกเจ้าบานเพอเวอร์อยู่
มีทุ่งใบผักเห็ดผักกระโดน เห็ดอยู่ใต้
ไปอยู่ในไร่สดปากบานเบอร์อยู่
ปากบานเพอเวอร์เยอะวะเนาะ
พอยุทธกระเป๋าสวยไหม
สวยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
พ่อหลอดเสื้อสวยไหม
สวัสดีครับ สวยครับ
พ่อหลอด
ยอดครับผมขอบคุณมากครับ
พ่อหลอดได้สีขาว
ใหญ
พ่อ่ตุ้ยสีดำ
อะไร
โทรศัพท์
สีชมพู พี่ออมแอมสีเหลือง
สีดำ
ออมแอมหรือปอมแปม
ออมแอม
ปอมแปม
เอาบ่ แม่บอกว่าพี่ออมแอม
ครับผม
พี่ปอมแปม
ครับ
ไม่เชื่อพี่
ครับผม ครับมีอะไรให้รับใช้เนาะ
ช่องทางที่
ไอ้แม่
ยำขนม
เพลงไหนล่ะ
มันมีอีกตัว
เหนียวติดแขวบ่อ้ายขนม
แบบนู้นน่ะแม่พ่วงคือดังแท้
ยังไง
แม่บอกว่าพี่ออม
โอ้ผู้ใดโทรมาคือตะมวนหวานแต่เนาะผู้รับโทรศัพท์นี่แม่คือบ่ได้หยังแนว
พี่ป๋อมแปม
ผู้บอกคาถาหมู่นี่แม่
อ๋อหนูไปหาพี่ออมแอมเหรอไม่เป็นไรให้พี่โรด
แม่บอกว่าพี่แม่บอกว่าพี่
เจ้าของตำหนักได้เลยนี่
เจ้าของน้ำหนักธรรมดาละ
ออมแอมหนูก็เลยไปหา
เออ
อ๋อเออเออ
แม่หลงคน
เออจ้าเออเออเอาผิดกับผิดผิดกับผิด
ไม่ใช่พ่อคำมอดค่ะพ่อคำหมวด
เออ
แต่เราให้แล้วเขาก็ดีใจก็โอเค
โอ้มานี่ลากับมานี่ลากับเบอร์โทรขันโอนมาตั้งประเทศกะ
จ้าแม่ขอบคุณมากๆค่ะ
5312279214ผมบ่มีเวลากันไหมครับผมได้ขึ้นทั้งห้านไหมได้นี่ไหม
เพิ่นว่าเอาแม่คุยกับแม่ยิงแม่ยิงแม่ยิงสิแค่ท้องเข่าว่าซั่น
นั่น เช็คซาวเลยไหมครับเดี๋ยวนี้
ไม่ยังมันได้อยู่เด้อ
เอาซับนี่ก่อนเด้อ ครับครับครับ
พ่อสาวไหลยิ่งสาวไหลตรงน้ำ
ไลฟ์สดอยู่แม่เลย
เอ้า แม่หนูวางสายเอ้ยวางสายก่อนจะขึ้นเวที
แม่เดี๋ยวให้ลูกไป check sound ก่อน
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะแม่
เอามาดิ แล้วเก็บทุกอย่างเลยอ่ะ
แลนเหรอแลนเหรอ
เรื่องใดครับ มาออกหน้าเวทีครับ
ปากก็คือเป็นจังซั่นโอ้ยเป็นหยังคือไปอุตส่าห์ว่าคิดกันป่านนี้
เจ้ากูเนาะ
โอ้ย
แม่ยังล่ะแม่
เศร้าใส่ขี้หินแฮง
<laughs> เอ้ย ก็สิออกไปไทย เซ็กเศร้ากันละบัด เซ็กเศร้าแล้วพี่น้องเซ็กเศร้าแล้ว แม่ฝากกันนี่เด้อเด้อนี่เด้อ เช็คซาวด์แล้ว เช็คซาวด์แล้วพี่น้อง
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงลมคอยมน จากน้องมาสร้างตัว อย่าได้กลัวรักจะบ่น ให้น้องทนหนาวอีกปี อุ้งอิงออกแล้ว
บ่แม่นหนูนา
อุ้งอิงออกแล้ว คนงามที่ตามเฝ้าจ้องน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือน อารมณ์เจ้าคงเหมือนดังคงมี สบตาเหมือนดังภาพผิดหวัง แก้มแดงเหมือนดังน้องแดงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้น